สวัสดีครับวันนี้เป็นวันจันทร์นะฮะวันจันทร์ก็เป็นวันแห่ง ความสุขนะเป็นวันแห่งความสุขเป็นวันแห่ง ความเหลืองอร่ามงามตานะครับแสดงถึงพลังแสดงถึงพลังแสดงถึงอำนาจ แสดงถึง ความสุขความ สบายนะครับวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับสิงโตกับหมาขี้เรื้อนนะครับ <laughs> เออสิงโตกับหมาขี้เรื้อนนะครับว่า สิงโตนั้นน่ะก็คือความเป็นเจ้าป่านะความยิ่งใหญ่นะความสง่างามใช่ไหมครับทีนี้วันหนึ่งนะ ก็มีสิงโตตัวหนึ่ง กับลูก ก็ เดินไป ตามทางนะสิงโตกับลูกเดินไปตามทาง พอดีเดินไปไหนก็ได้รับการยอมรับนะได้รับการยอมรับเพราะว่าความเป็นเจ้าป่านะความยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับ แต่ทีนี้วันนั้นน่ะเดินไปไปเจอหมาขี้เรื้อน อยู่ตัวหนึ่ง โอ้โหสิงโต ก็พาลูกเดินอ้อมไปอีกทางไม่เดินไปตรงที่หมาขี้เรื้อนมันอยู่ เดินอ้อมไป ก็ทำให้ลูกสิงโตนั้นน่ะ อด คิดสงสัยไม่ได้ว่าเอ๊ะ ทำไมอ่ะพ่อทำไมถึงเดินอ้อมไปอย่างนี้ทั้งๆที่เห็นใครต่อใคร ทุกคนต้องขยาดทุกคนต้องเกรงกลัวอำนาจ ทุกคนต้องกลัวความยิ่งใหญ่ ความเป็นเจ้าป่า แต่มันช่างน่าอับอายนักนะที่พ่อเนี่ยโอ้โหเห็นหมาขี้เรื้อนเดินโค้งเลยนะ <laughs> เออเดินโค้งเลยนะเออมันจะมีอะไรกับหมาขี้เรื้อนตัวเดียวว่างั้นนะ ก็เลยรู้สึกกับพ่ออย่างนี้นะโอ้พ่อเนี่ยทำให้อับอายขายขี้หน้าเลยนะดูสิเออ เห็นหมาขี้เรื้อนต้องเดินโค้งจ้ะเออกลัวอะไรกับหมาขี้เรื้อนตัวเดียวว่างั้น ทีนี้พอเห็นอาการลูกก็เลย อดที่จะพูดไม่ได้ก็เลยบอกว่านี่ เจ้า ยังไม่รู้อะไร ความยิ่งใหญ่ นั้นน่ะมันแสดงได้เฉพาะที่เฉพาะทางเท่านั้น ไม่ใช่ไปแสดงได้ทุกที่ทุกทาง แสดงไม่รู้จังหวะแสดงไม่รู้เวลา การที่เราจะไปปะทะกับหมาขี้เรื้อนนั่นน่ะ เกิดโชคร้ายเจอหมาขี้เรื้อนมันกัดเข้าล่ะ มันจะเป็นยังไง มันจะไม่อับอายขายขี้หน้าคนทั้งหลายไปหรือ แล้วนับประสาอะไรกับหมาขี้เรื้อนเราจะไปยุ่งกับมันทำไม เราไปเกี่ยวข้องกับมันทำไม สิ่งบางสิ่งนั้นน่ะเราก็ควรจะมองข้ามมันไปบ้างว่างั้นนะทำให้ลูกชาย เข้าใจในความคิดของพ่อ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่า บางสิ่งบางอย่างนั้นน่ะเราไม่จำเป็นต้องไปยุ่งเกี่ยวกับทุกเรื่อง บางสิ่งบางอย่างเราไม่ต้องไปเข้าไป วุ่นวายกับทุกเรื่อง หรือว่าบางสิ่งบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ซะทุกที่ทุกทางนะมันบางสิ่งบางอย่างเราพอที่จะหลับหูหลับตาเราก็หลับหูหลับตาไปบ้างนะอ่าไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวก็ไม่ควรจะไปรู้เรื่องอะไรมากมายนะ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ตัวเองนั้นเดือดร้อน เรื่องเล็กก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะ เรื่องใหญ่ก็อาจจะใหญ่ยิ่งขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ ทำให้เราได้รู้จัก หลบจักหลีกบ้างอ่าอย่าเอาตัวไปเปลืองกับเรื่องที่ไร้สาระ บางสิ่งบางอย่างก็จะทำให้เรานั้นอ่ะ อยู่แล้วมีความสุขต่อไป ครับสวัสดีครับ